คงเป็นเวรกรรมชักนำให้ถีบสามล้ออาณาจริงหนอต้องถีบสามล้อเลี้ยงกายเหนื่อยยากสู้ทน
สวัสดีค่ะ
ยึดเอาถนนเป็นเรือนกาย
เจ้าของเสียงร้องในเพลงสำล้อแค้นข้างต้น
รับส่งหญิงชายสร้างความสบายให้กับ
ไม่ใช่นักร้องอาชีพที่ไหนนะคะ แต่เป็นคุณสมชัยกตัญญุตานันท์หรือที่คนทั่วไปรู้จักในนามของชัยราชวัตรนักเขียนการ์ตูนมือหนึ่งของเมืองไทยนั่นเอง คุณชัยราชวัตรบอกกับดิฉันว่ามีเสียงเพลงและดนตรีในหัวใจมาตั้งแต่เด็ก
จริงๆเริ่มฟังเพลงมาก็เริ่มตั้งแต่เริ่มจำความได้นั่นแหละตั้งแต่เริ่มเข้าโรงเรียนตั้งแต่ เรียนชั้นประถมป .1 ป .2 นี่ก็เริ่มฟังเพลงแล้ว สมัยนั้นเพลงมันไม่มีมากเหมือนทุกวันนี้ สมัยนั้นเพลง ผมว่าเดือนนึงออกไม่กี่เพลงนะ
และไม่ใช่แค่ฟังเพลงนะคะ สมัยเรียนอยู่มัธยมที่อุบลราชธานี คุณชัยราชวัตรเป็นมือแกะเนื้อเพลงอันดับหนึ่งของโรงเรียนทีเดียว คุณชัยมีเคล็ดลับค่ะ
ความที่ชอบร้องเพลงมาก แล้วก็สมัยก่อนมันไม่มีเทปให้แกะเนื้อเพลงเนื้อเพลงต้องแกะจากวิทยุผมส่วนมากจะมีหน้าที่คอยแกะเพลงให้เพื่อนและตอนหลังเพลินวันหนึ่งโชคดีเดินเข้าร้านหนังสือ ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งตำราเขียน ชวเลขผมก็ซื้อตำราชวเลขมาหัดเขียนจนเขียนชวเลขเป็น แกะเนื้อเพลงตามวิทยุได้เพราะในแค่ว่าเรียกในโรงเรียนนะถ้ามีเพลงใหม่มาผมจะเป็นคนแรกที่ได้เนื้อ ถ้าใครๆก็จะมาหาผมนะเรียนชวเลขเพื่อจะแกะเนื้อเพลงอย่างเดียว นะ
เพลงที่คุณชัยราชวัตรชอบและก็แกะเนื้อมาร้องในสมัยนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเพื่อชีวิตรุ่นแรก และเพลงแรกที่จำได้ก็คือ เพลงสำล้อแค้นที่ร้องให้ฟังไปเมื่อสักครู่นั่นเองค่ะ
ซึ่งโดยทั่วไปเข้าใจว่าเพลงเพื่อชีวิตก็คือยุค 14 ตุลาเพลงคาราวานมาคาราบาวมา พงเทพ พวกรุ่นนี้แต่จริงๆแล้ว เพลงเพื่อชีวิต มีมาก่อนยุคนั้นแล้วเพียงแต่ว่าสมัยก่อนยังไม่มีศัพท์คำว่าเพลงเพื่อชีวิต แล้วก็ไม่รู้จะเรียกเพลงอะไรก็ยังไม่มีการแบ่งแยกเพลง ส่วนมากเพลงเป็นเพลงประเภทเหน็บแนมเสียดสีสังคมแล้วก็เหน็บแนมรัฐบาล
ส่วนเพลงที่ชอบมากที่สุดก็คือ เพลงมนต์การเมืองของคุณคำรณสัมบุญนานนท์
เสียงโฆษณาของนัก การเมือง ยกเอาแต่เรื่องที่ดีงามมาพูดจา มีหนังมาฉายให้ชาวไร่ชาวนาได้ดูได้ชมกันทั่วหน้าระรื่นตื่นตากันทั่วไป จะสร้าง
มันได้อารมณ์ความรู้สึกทางการเมืองซึ่ง มันเกี่ยวกับหน้าที่การงานผมนะที่อยู่การเมืองมาตลอด และเพลงนี้เป็นเพลงสะท้อนการเมืองในยุคประมาณ 2,500 ปี 2,500 ก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไป แล้วจนณวันนี้ปี 2543 แล้วนะเพลงนี้ก็ยัง เป็นอมตะคือเนื้อเพลง ทุกท่อนทุกประโยคยังสะท้อนสภาพการเมืองของไทย ซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าการเมืองไทยไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะจากปีก่อนปี 2500 จนถึง 2543 ก็ยังลักษณะเดิมๆ
คงสุขอารมณ์ชาวนาพากันชื่นชม นิยมดังเขาพูดมา
คุณชัยราชวัตรยอมรับนะคะว่าเพลงเพื่อชีวิตรุ่นแรกเหล่านี้มีส่วนช่วยกระตุ้นจิตสำนึก
ผมยังคิดเสมอว่าเพลงเหล่านี้มีส่วนที่กระตุ้นจิตสำนึก ในเรื่องเกี่ยวกับสังคมในเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนะแล้วก็ทำให้ผมชอบเพลงแนวนี้มาตลอดจนกระทั่ง อ่านบทกลอนสมัยนั้นนะก็จะอ่านบทกลอนชอบบทกลอนประเภทอย่างนี้นะแล้วมันก็มีส่วนสำคัญในการที่ว่างานการ์ตูนผมจะออกมาในแนวนี้
ระยะหลังเมื่อเข้ามาเรียนกรุงเทพผ่านยุค 60s คุณชัยราชวัตรก็เหมือนวัยรุ่นส่วนใหญ่สมัยนั้นที่หลงไหลเพลงของเอลวิส เพสลีย์และคลิฟ ริชาร์ด เดี๋ยวนี้ก็ยังฟังอยู่แต่ไม่มีเพลงใดโปรดปรานเป็นพิเศษเรียกว่าฟังได้ทุกเพลง
Just a plain and simple chapel where humble people go to pray. I pray the Lord.
แต่ที่น่าแปลกก็คือหลังจากนั้นคุณชัยราชวัตรก็หันมาชื่นชอบเพลงลูกทุ่งหลังจากที่กระแสลูกทุ่งได้รับการฟื้นฟูจากงานกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทย
ก่อนที่ผมไม่เคยฟังลูกทุ่งนะไม่ก็ได้สนใจเท่าไหร่ ยกที่ก็จัดงานก็ได้เทปมา3ม้วนเทปจากการจัดงานที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติ ได้มา3ม้วนมาฟังเอ๊ะสนุกดีเพราะดี ก็เริ่มหันมาฟังเพลงลูกทุ่งหาซื้อเทปลูกทุ่งมาฟังก็มาอินกับเพลงลูกทุ่งอยู่พักใหญ่นะ
และเพลงลูกทุ่งที่คุณชัยราชวัตรโปรดเป็นพิเศษคือเพลงน้ำตาลาไซ
เพลงน้ำตาลาใสเป็นเพลงลูกทุ่งแท้ๆนะแต่ภาษาสละสลวยและลึกซึ้งมากเลย แล้วก็ชอบมากนะ
มาแล้วแก้วตา สัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำที่มาไม่เจอนวลนาง ทั่วถิ่นพนาตามหาหมดทางเจ้าทิ้งส ญญาหรือนางที่อ้างว้างอารมณ์ นางไม้แม่
นักเขียนการ์ตูนมือหนึ่งของเมืองไทยผู้นี้ยอมรับว่าดนตรีให้อะไรกับชีวิตหลายอย่างด้วยกัน
เพราะว่าประการแรกเลยนี่นะคือหนึ่งไม่เครียดนะผมว่าเป็นสิ่งคลายเครียดที่ดีที่สุดเลย เวลาร้องเพลงแล้วมันจะปลอดโปร่งมันจะโล่งไปหมดนะ แล้วก็สิ่งที่สำหรับได้กับตัวผมเองเลยก็คือภาษานะภาษาที่ได้จากเพลง พูดถึงเพลงยุคเก่านะเพลงยุคเก่าภาษาจะเป็นภาษากวี ไม่เหมือนเพลงทุกวันนี้ที่น่าเสียดายคือเพลงส่วนมากก็เป็นแค่คำลำพึงลำพัน แต่สมัยก่อนจะเป็นมีอารมณ์กวี
แต่คุณชัยราชวัตรไม่สามารถทำงานไปฟังเพลงไปได้เหมือนบางคนนะคะ
เวลาทำงานจะเปิดเพลงไม่ได้เลย เพราะเป็นคนอินกับเพลงง่าย เพราะเวลาทำงานพอเปิดเพลงปั๊บ จิตใจมันจะคล้อยไปตามเพลงมันจะอยู่กับเพลง <laughs> แล้วก็งานไม่เสร็จ
คุณผู้ฟังล่ะคะ เป็นอย่างคุณชัยราชวัตรหรือเปล่า และคุณชัยราชวัตรจะลาคุณผู้ฟังด้วยเพลงผู้แทนควายค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมเป็นผู้แทนมาจากควายฟังเถิดพี่น้องหญิงชายที่ควายเขาใช้ฉันมา ให้ฉันช่วยถามเนื้อความเป็นปัญหา ว่าควายที่ใช้ไถนามันเกิดมาเพื่อใคร ทำงานทุกอย่างส่วนต่างๆของควายเป็นประโยชน์เหลือหลายมากมายสุดพรรณนา มนุษย์ที่เหม็นยังเคี่ยวเข็นต่างๆนานา คิดแล้วช่างเบื่อระอาคิดขึ้นมาควายน้อยใจ